รถตู้อยู่ไหมล่ะรถตู้อยู่ไหมล่ะ ถ้าเกิดรถตู้ไม่อยู่ ฮะ ไม่อยู่แสดงว่าเขาไปกันแล้ว
ยังไม่ไปลูก
อืม
ยังไม่ไปเลยยังพูดเล่นดู แต่ก็นั่งรอก่อนเถอะ นั่งรอก่อน มันก็ตื่นเช้าเกินเหมือนกันแหละ
อืมอืมอืม ตื่นเต้นจะได้ไปทัศนศึกษาครั้งแรก
เหรอ
อืม
เหรอ
ไปนั่งกินกาแฟรอ
คุยกับใครคะ
ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย
กำลังจะออกค่ะ
เดี๋ยวล่ะ
กำลังจะออก ไม่ได้เป็นแล้ว มีเสลดนิดหน่อยอ่ะ
นี่ เดี๋ยวเจอกันนะบอกเพื่อนสิลูก
เดี๋ยวเจอกัน โปรเจกต์
โปรเจกต์เหรออ๋อ
อะไรนะ
เออรีบมานะเรารีบมาแล้ว
โอเค
วันนี้ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
จะไปไหนคะวันนี้
จะไปทัศนศึกษาค่ะ
อ่าที่ไหนคะ
ที่พิพิธภัณฑ์ลูกเต๋า
อ๋อ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เออ วันนี้ตื่นแต่เช้าไม่งอแงเลยน่ารักมากเลย ใช่ไหมคะเออ ยิ้มหวานดิคะ ยิ้มหน่อย ค่ะขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้สนุก ปลอดภัย บ๊ายบาย บายรักขวัญนะ
ระวังด้วยนะคะมัน
ค่ะ
คนนี้ชื่อว่าชะเอม
ค่ะลูก <laughs> สนุกไหมคะวันนี้สนุกไหมคะ สนุกมากให้เต็มร้อยเลยไหมคะ เต็มร้อยเลยโอเค